ใช่แล้ว <laughs> เมื่อกี้บอกแล้วนะคะ 2 คลิปที่ผ่านไปเนาะบอกโปรโมชั่นที่เด็ดๆไป 4 โปรโมชั่นนะคะ จริงๆมีมากกว่านั้นนะคะ จะจัดมาแค่ 4 โปรโมชั่นและสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะ แต่ที่สำคัญต้องฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ คืออะไรคะมีจะมอบนะคะ เป็นของขวัญเนื่องในเทศกาลวาเลนไทน์ให้เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่สั่งเซตโปรโมชั่นเข้ามานะคะ มูลค่าตั้งแต่ 2,500 ขึ้นไปนะ มีก็จะจัดอะไรให้คะ เราจะมอบแก้ขวดเนาะเขาเรียกกระบอกใช่ไหมคะ <laughs> ขวดใสนะคะ เพื่อที่เราจะได้เอาไปชงผลิตภัณฑ์ได้นะ ไม่ต้องไปหานะ จะจัดส่งไปให้พร้อมกับสินค้าที่เพื่อนๆสั่งมา นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ โอ้สวยไหมคะ อย่างนี้เลย สามารถพกไปไหนมาไหนได้เนาะแล้วก็อันนี้เฉพาะ 2,500 เนาะ 2,500 เราจะได้นี่ไปฟรีๆเลยนะ และสำหรับเพื่อนๆที่นะคะ สั่งมากถึงนะคะ มากกว่า 5,000 ขึ้นไปนะคะ ก็จะมีนะมีก็จะจัดเขาเรียกว่าจัดเซตไปให้เลยนะคะ แถมค่ะแถมเพิ่มอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เพื่อนๆยังไม่ได้สั่งยังไม่ได้ลองเนาะก็จะใส่ไปสัก 3 อย่างเลยนะมูลค่ารวมแล้วก็ประมาณนะคะ150 บาทเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนนี่เลยนะใส่เข้าไปสัก 3 อย่างที่เพื่อนๆยังไม่ได้สั่งนะคะและอาจจะได้สินค้าตัวอื่นไปแล้วใช่ไหมคะ ก็จะให้ไปลองชิมใช่ไหมโอ้โห นี่ จัดให้ด้วยความรักเลยนะ อยากให้เพื่อนได้ทานสิ่งที่ดีเนาะมีคุณภาพดีๆ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะคะ ซึ่งมีแนนซี่ได้ทานทุกตัวแล้วคือดีทุกตัวนะคะ ดีต่อสุขภาพเราแล้วก็เราสามารถบอกส่งต่อเพื่อนๆได้เต็มปากเลยนะคะ เพราะว่าเราได้ผลลัพธ์กับตัวเองนะ แต่ที่สำคัญต้องกินถูก กินทีกินถึงนะคะ ต้องกินเป็นเซตนะคะ ทุกคนค่ะ ต้องกินเป็นเซตนะคะ เพราะว่าบางคนน่ะทานแค่ซองสองซอง หรืออาจจะทำแค่กล่องเดียวแล้วหวังจะให้เกิดผลลัพธ์เป็นไปไม่ได้ค่ะ <laughs> เป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะเราอยู่อย่างนั้นมากี่ปีแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเนาะให้ความเป็นธรรมกับผลิตภัณฑ์ทุกผลิตภัณฑ์ด้วยนะ ไม่ว่าจะทานของที่ไหนก็แล้วแต่เนาะเราต้องทานให้กินให้ถูก กินให้ถี่แล้วก็กินให้ถึง แล้วถึงจะบอกว่าเขาไม่ให้ผลลัพธ์เห็นไหมถ้ากินถูกกินถี่กินถึง รับรองว่าจะต้องได้ผลลัพธ์ทุกคนเลยนะคะ ซึ่งเช่นเดียวกันมีก็ทานถูกทานถี่ทานถึง ก็ถึงได้ผลลัพธ์กับตัวเองเนาะเราก็มีรู้สึกสดชื่นมีสุขภาพแข็งแรงผิวหน้าอะไรของเราก็ดีขึ้นทุกคนก็แบบคือข้อเข่าข้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วอย่างกาแฟอย่างเงี้ยกาแฟบูมโกโก้ยาสีฟันแปรงสีฟันเราได้ใช้หมดเลยนะคะทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่วิตามินซีนี้ทุกคนอยากให้ทุกคนต้องมีไว้ติดบ้านเลยนะสำคัญมากๆแล้วช่วยได้จริงๆนะคะดีมากๆไปแล้วนะคะ ไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมนะสนใจทักด่วนๆเลยนะคะ